เมื่อคุณนั่งเครื่องบินครั้งแรก
คนขับเครื่องบินมันเมาหรือเปล่าวะ
อืมเป้าหมายมีไว้พุงซ่อนครับอายอืม
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
นี่คือวิธีประชุมยังไงให้ไม่มีอะไรมาขัดขานี่เลยประชุมแบบนี้เลย
เอาแมวติดกระแพงไปซะช่วยกูด้วยมึงตีกูทำไม
มึงกวนกูไอ้แมวส้มมึงอยู่อย่างนั้นไปเลยมึงอะเมื่อผมบอกแม่
แม่ครับผมอยากจะเป็นราชาโจรสลัดเออเออมึงจะเป็นอะไรก็เป็นนะมึงอะ
เมื่อผมบอกพ่อ
พ่อครับผมจะเป็นราชาโจรสลัด
ฮะมึงว่าไงนะ
ราชาโจรสลัดมีได้แค่กูคนเดียวเท่านั้นกูจะพิชิตแกนไลและวันพีซต้องตกเป็นของกูเท่านั้นเรียบร้อยโดนพ่อดับฝันพ่อพ่อก็เป็นโจรสลัดเหมือนกัน
เฮ้ยไม่แจกันนี่อายุร้อยปีเลยนะเจ้าเหมียว
อ๋อค่อยยังชั่วนึกว่าเพิ่งซื้อมา
เมื่อผมจะไปซื้อไก่ทอด
หยุดหนึ่งวันเมียติดซีรีส์มันยังดูไม่จบตอนเลยครับเลยไม่ขายวันนี้
แบบนี้ก็ได้หรือวะนี่เมียนายดูซีรีส์อะไรวะทำไมมันนานขนาดนั้นวันพีซเพื่อนโอ้กูกลับไปเกิดใหม่ดีกว่ากูไม่กินแล้วไก่ทอดไร้เม็ดหวานเอ๊และสรุปมันหวานหรือเปล่าวะหรือว่ามันแค่ไร้เม็ดเฉยๆแล้วมันหวานหรือว่ามันไม่มีเม็ดหวานเลยหรือหรืออะไรเนี่ย
ช่วยเว้นวรรคให้ทีครับพ่อค้าผมงง
ๆนี่คือการคอสเพย์วันสุนทรภู่ที่สมจริง ไม่มีใครสมจริงเท่ากูแล้วถ้าเลี่ยมเงาเหมือนกับรูปปั้นกูนี่สุนทรภู่ตัวจริงไอ้น้องแล้วขอถามทุกคนนะครับสุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าขลุ่ยครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะครับสุนทรภู่เป็นคนแต่งครับผมเขาไม่ได้เป่าปีหรือเป่าขลุ่ยอะไรทั้งนั้นน่ะพระอภัยมณีต่างหากที่เป่าปี
เอาว่าขนมปังน่ากินยังเลย
เฮ้ยแล้วมันตัวบ้าอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้กูคือขนมปังเพื่อนกูกูคือขนมปังกินกูอร่อยอร่อยแซ่บๆเลย
นี่แมวมันคอสเพย์เป็นขนมปังได้ด้วยเหรอวะทีมในเกมคนอื่นอเวนเจอร์รวมพลัง ทีมในเกมของผม
มึงไม่รอดแน่คนอีสาน
มีแต่อะไรก็ไม่รู้รวมพลคนปัญญาอ่อนชัดๆนี่คือภาพบันไดในฝันที่ผมอยากจะมีในบ้านโอ้โหบันไดที่ไม่มีราวจับและไม่มีอะไรมากั้นเลยเหมือนบันไดลอยฟ้าสิ่งที่ผมได้ นี่มันบันไดบ้าอะไรวะเนี่ยนี่มันชิบหายการช่างนี่หว่าใช่เพื่อนมันคือศิลปะมันก็เดินได้อยู่ดีแหละ
เดินได้อย่างกับผีแล้วไม่มีตัวต่ออะไรเลยนั่นน่ะ
จริงๆแล้วมนุษย์คือ alien species และเราทุกคนควรกลับไปแอฟริกา ทุกคนบนโลกคือคนแอฟริกากลับแอฟริกาเดี๋ยวนี้นี่มันคำคมบ้าอะไรวะเนี่ยเมื่อคุณโดนตำรวจล็อกล้อ
นี่กูเอาล้ออะไรมาเปลี่ยนเลยล้อนี่ก็ขนกลับบ้านไปด้วยเดี๋ยวกูไปแกะออกทีหลังค่าปงค่าปรับจะเสียอะไรไร้สาระเปลี่ยนเอาแล้วกลับบ้านง่ายกว่าและถูกกว่าด้วย
ไอหมอนี่มันอัจฉริยะจริงๆวะแต่ชีวิตจริงอย่าไปหาทำกันนะครับเมื่อคุณกำลังอารมณ์ดีแต่เริ่มมีใครบางคนเริ่มทำให้คุณอารมณ์เสีย
อืมหมับแข็งๆสักบาทสมอมึงกวนตีนเถอะเนาะ
ใช่ครับเวลาเราอารมณ์ดีเราจะเปลี่ยนสีหน้าทันทีเวลาเราอารมณ์เสียทันทีแม่ที่ไปห้องครัวตอนตีสามผมกับพี่ชาย
เออจิบกายแล้วพี่โดนแม่จับได้
โอ้จอมโดเราก็มาแบบนี้ประจำ
แม่ก็นึกว่าผีที่แท้ว่าแอบกินข้าวในตู้เย็นตอนดึกนี่เอง
ใครเคยแอบไปกินข้าวตอนดึกบ้างครับคอมเมนต์ทีนะฮะ
ผมนี่แหละประจำเลยแหละ
พวกคุณชอบดื่มน้ำคริสตัลส่วนผมชอบดื่มน้ำจากตู้กดของโรงเรียนเราไม่เหมือนกันโอ้ไม่นะเพื่อนนายจะรู้ข่าวร้ายยิ่งกว่านี้ถ้ารู้ว่าในตู้กดน้ำโรงเรียนมันมีอะไร
โอ้ไม่เอาเอวใช่อย่าพูดถึงเรื่องนั้น
วิธีจอดรถในที่เปลี่ยวแล้วรถไม่หาย
นี่เลยกูซื้อหน้าผีสิงมาติดใส่เบาะแบบนี้เลยเปรียบเสมือนว่ามีผีนั่งรถคันนี้อยู่และไอ้พวกที่จะมาขโมยมึงขโมยไม่ได้ชัวร์
เป็นไอเดียที่ดีแฮะเวลาจอดรถไว้นานๆตอนที่เปลี่ยว
ไม่มีทางที่รถจะหายแน่นอนครับ
ใครไม่รู้ที่บอกเพื่อนหน้าเสาธงว่า
ใครถึงห้องคนสุดท้ายเป็นเกย์
เด็กพิการในห้องผม
อืมกูจะไม่ยอมเป็นเกย์เด็ดขาดไปเลยรถเข็นลูกพ่อ
เด็กพิการคนนั้นวิ่งเร็วกว่าเด็กปกติห้าสิบคนเลยครับชี้แจงอีกรอบนะครับผมไม่ได้เหยียดคำว่าเกย์นะครับแค่มันเป็นมุกเล่นกันเฉยๆใครที่เป็นจริงๆนะครับผมขอโทษด้วยนะมันแค่มุกเฉยๆนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
อืมวัดแห่งนี้เข้าอยู่ฟรีนะได้เวลากลายเป็นเด็กวัดแล้วล่ะเด็กวัดบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงพระโอ้ไม่ใช่
นี่คือผมและงานค้างที่ผมต้องทำ
อืมกูนอนดีกว่างานค้างอะไรจะเยอะขนาดนี้วันเดียวเรียนเจ็ดวิชาและเจ็ดวิชานั้นสั่งการบ้านทุกคาบให้กูตุยไปดีกว่า
แชร์เทคนิคที่จะไม่มีงานค้างนะครับรีบทำให้เสร็จภายในวันนั้นเลยเราก็จะไม่มีงานค้างยังไงล่ะ
พูดดูเหมือนง่ายนะพี่
คุณภาพกราฟิกแบบโบล
โอ้โหตึกกูกลายเป็นดินน้ำมันเลยเบิร์ดเกมที่ฮอตที่สมัยก่อนปรับภาพสุดเท่าไหร่ตึกกูก็จะเป็นดินน้ำมันอยู่ดี ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดตอนนี้เขาจะไปเอ็กกับไทยวัสดุแล้วล้างรถให้สะอาดต้องล้างทั้งภายนอกแล้วก็ล้างภายในไปด้วยโอ้ my god
ถ้ามึงจะล้างกระดาษนี่ทำไมมึงไม่จุ่มลงน้ำเลยวะ
ไม่มันไม่สะอาดมันต้องขัดด้วยโอ้ยไม่รถใหม่กู
นี่คือบ้านผมใน Minecraft ในโหมดสร้างสรรค์
โอ้ยสวยงามน่าอยู่จริงๆเลยของใช้น่าจะเยอะน่าดู
บ้านผมในโหมดเอาชีวิตรอด
นี่มีแค่เนี้ยมีเตียงมีกล่องมีกล่องครับแล้วก็เตาเผาบ้านแค่นี้แหละการ creeper ได้ดีที่สุดบ้านอันแรกอะไรไร้สาระ
ใช่ฮะเวลาเอาชีวิตรอดเราจะไม่ตกใจอะไรมากเพราะว่าเราก็แค่เข้ามานอนแล้วก็เก็บของเฉยๆพ่อบอกว่าลูกอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยถ้าลูกมีความสุข
เออผมขอเล่นเกมได้ไหมครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้นที่นี่เขาจะไปอาบซาวน่ากันที่ตู้ล็อกเกอร์ต่างหาก
เฮ้ยเทนนิสัน
ตกใจอะไรเหรอ
จะอะไรแล้วฉันติดอยู่ในมิตินาวหลายปีก็เพราะแก
แกละรันหาที่เอง
ใช่ขนมปังรสอะไรวะเนี่ยหอมนุ่มอร่อย
เยสด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมันขาดตัวอะไรไปสักอย่างอ๋อมันขาดนอหนูเอ้คนพิมพ์รสชาติเนี่ยมันคิดอะไรอยู่วะตอนนั้น
หมาที่เห่าผม ผมที่เห่ามันกลับ ความรู้สึกของหมานี่มันล้ำกว่าวิทยาศาสตร์มากเลยนะเนี่ยนี่นายใช้กระบวนท่าย้อนกลับอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแหละไอหมาโง่กูเนี่ยจะย้อนกลับวิวัฒนาการกลายเป็นหมาเหมือนเดิม
ยอมเป็นคนโดนวัวกัดแขนดีกว่าเป็นคนหวงแหนที่ไร้ค่า
แล้วมันเกิดยังกับความ
ที่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรกูเจ็บใบไม้ยังมีวันร่วงแล้วคนง่วงอย่างผมจะเหลืออะไรอ่ะ
บักคนสัวจังอายมัน
ทำไมคำคมมันมีแต่คำคมแปลกๆว่าวันนี้
นี่คือสตีฟเมื่อไปอยู่ในสังคม จี ที เอ
อืมกูมาพร้อม เอ เค คู่ใจกับทอชดึงไม้มึงเสร็จกูแน่ไอ้ creeper มึงทำลายบ้านกู
no สตีฟกูไปอยู่ในสังคม จี ที เอ เปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ยบวมขึ้นนะเนี่ยนายนี่คือความเชื่อแมวดำเดินผ่านไปทางขวาคือโชคดีแมวดำเดินผ่านไปทางซ้ายคือโชคร้ายแมวดำแถวบ้าน
นี่มึงจะเดินไปทางไหนซ้ายหรือขวาวะหรือว่ามึงจะเดินมาด้านหน้าหรือมึงจะเดินหนีกูกูโชคร้ายหรือโชคดีกันแน่ no ไม่
เพื่อนล้อชื่อพ่อชื่อแม่
ก็รอไปสิไม่เห็นจะซีเรียสอะไรเลย
เพื่อนล้อชื่อแฟนเก่า
มึงอย่าล้อได้ไหมกูเศร้า พอชื่อแฟนเก่าเท่านั้นแหละครับร้องไห้จะเป็นจะตายขึ้นมาทันที
นี่ก็คนต่างชาติที่กำลังมองน้ำแดงเจ้าที่
เฮ้ยมันน่าอร่อยนี่นี่ขอฟรีสักขวดละกันโอ้ไม่ชาวต่างชาติได้น้ำแดงฟรีจากศาลเจ้าทำไมกูไม่ได้วะผมก็งงนะครับถ้าชาวต่างชาติไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแล้วผีจากศาสนาพุทธมันจะไปหลอกศาสนาอื่นให้ไหมวะอันนี้แปลก
มากินทุเรียนกับผมไหมครับ ทุเรียนแมวทองสอดไส้แมวกลมกลม
นี่แมวมันจะคอสเพย์ไปทุกอย่างไม่ได้นะเนี่ย
ฟิสิกส์จะไม่มีผลถ้าเขายังไม่รู้ตัว
เออใช่การ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่เป็นการ์ตูนที่แหกกฎฟิสิกส์มานัดต่อนัดและถ้าทอมไม่รู้ตัวทอมจะไม่ร่วงจากฟ้าเด็ดขาด อันนี้ก็เช่นกันครับถ้าลุงยังเลื่อยไม่เสร็จลุงก็จะไม่รู้ตัวเด็ดขาด
นี่คือประเทศอื่นพัฒนามีรถยนต์มีความไฮเทคมีเทคโนโลยีก้าวหน้าล้ำสมัยกว่าประเทศอื่นประเทศไทยอูกออูกออูอูกูกูไอกากูกากูกากูกู
ย้อนกลับไปสมัยบรรพกาลไปนั่งกินซอยจุกับบรรพบุรุษนี่มันจะพัฒนาลงไม่ได้นะเนี่ยนายกคนใหม่กูยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
เสียงออดหมดเวลาดังครูที่ยังสอนไม่จบและขอต่ออีกนิดละกันผมและเพื่อนทุกคนในห้องหยุดมาซะอย่าให้มันถ่วงเวลาชีวิตเราได้เวลาแค่นิดเดียวก็มีค่าอย่ามาซ่ากับนักเรียนเข้าใจไหมครูเมื่อผมไปตามหนี้ลูกหนี้
หาเงินมาคืนกูก่อนมันจะเลวร้ายไปกว่านี้เข้าใจไหมเขียนติดหน้าประตูไปเลยลูกหนี้มึงอยู่ห้องนู้นเพื่อนอันนี้ห้องกูอ้าวกูเขียนผิดประตูชิบหายแล้ว
ข้อหาสวบแล้วหนีกูผิดอะไรอ่ะกูโดนจับอะไรอ่ะกูแค่อยากสวบเฉยๆแมวทุกตัวต้องติดข้อหานี้อยู่แล้วครับสวบเจ้านายโดยไม่เลือกหน้านี่คือแชงคูในวันพีซอนิเมะดูหล่อเท่เก๋ smart เวอร์ชัน Netflix คนแสดง
โอ้ไม่นี่มันเซียนหลังเซียนหลัง <laughs> ไปล่าเจ้าทะเลมาทำซอยจู
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณ fan art เกเรท้ายคลิปด้วยนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจุ๊มมัวจุ๊มมาหาฟู